นี่ครับพี่น้อง มนจะเอาผักหนามไปจ่อนะฮะ จ่อผักหนาม หนามงามๆ ครับ อร่อย ผักหนามจอพี่น้องเคยกินหรือเปล่าครับ ผักหนามจอ โอ้ ยอด ต้นอวบๆ ครับ มนไม่ได้เอามีดมา ผักหนาม โอ้โห ดู งามๆ ครับ ดูดิ บรรยากาศยามเช้านะฮะ ริมฝั่งหนอง ดูครับ นี่ อร่อย นี่ยอดผักหนามไหม งามมากเลย โอ้ย พี่น้อง หลาย ผักหนามหลากหลายเลยครับ เนี่ย แบบนี้จ่อก็อร่อย ดูดิ สดๆ เลย อร่อย ผักกูด ผักหนาม อีเงาะ อีลอก อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ช่วงนี้ก็อาหารอะ ผักเขียว ลวกจิ้มน้ำพริกนะฮะ ปลานึ่งผักลวกนี่ให้กินดีไม่มีอ้วนครับ ยังไงก็อร่อย โอ้โห สุดเลย ไม่กี่นะ นั่นเป็นผักหนามใหญ่นะฮะ นั่นก็กินได้ครับ เห็นบ่ ข้างในเนี่ย อร่อยพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ ก็ไม่ก็ผักหนาม ฮะ มี มี มันเหลียกก็ไม่เอา เอาที่แบบว่ามันใหญ่ๆ ยาวๆ ครับพี่น้อง อื้อหือ นะครับ มันเอายาก มันมีหนามนิดหน่อยนะครับ หนาม ผักหนาม มาเด้อครับพี่น้อง หาผักไปแกงไปต้มนะฮะ นะครับพี่น้อง โอ้โห ได้เยอะเลย แล้วครับ ทีนี้ก็ มันต้องถือกล้องให้มัน เอา กลับบ้านไปแกงก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็คือกลับบ้านนะฮะ นี่ <laughs> ในลายเลี้ยง ในเลี้ยงในอีหยังนะ อีงอก่อนนะ ดูดิ เอาตัวลูก อีดอก เนี่ย กลับแล้ว อื้อหือ ผักหนามก็ปรุงด้วย หาอยู่หากินแบบนี้แหละครับ สองคนถ้าอยู่ด้วยกันจะเหมาะสมหรือเปล่าเนาะ เห็นไหม <laughs> กะละกอง มาในกำลัว สวัสดีครับก่อนนะ
สวัสดีครับ
มาหาผักครับ เดี๋ยวไปขึ้นหมากมี่ หาผัก หาผักไปต้มไปแกง เนี่ย บ่ต้องผักเปียมนี่ก็ได้ เปียมใส่สังนั่น กะ หมองเก็บใส่ได้ไหน มาหาผักใส่ดึงๆ นั่น มา โอเคครับพี่น้องเนาะ คลิปสั้นๆ หาผักหนามของมนก็จบลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็จะไปทำกับข้าวนะครับ จะเป็นอีกคลิปหนึ่ง ไม่ต้องทำอะไรก่อนนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้อง ขอบคุณครับก่อนแหละ